สวัสดีครับ Pitt Dad Style ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตัดยอดกะเพรานะครับ เพื่อให้เขาแตกกิ่งได้ใหญ่ ๆ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเราจะเอายอดเนี่ยไปปักชำน้ำนะครับ เรามาดูว่าเขาจะงอกไหม เคยได้ยินไหมครับ ต้นกะเพราเนี่ยยิ่งตัดยิ่งโต อย่าให้เขาเกิดดอกครับให้เขาเกิดดอกเนี่ยเขาจะแก่เดี๋ยวเขาจะตายนะครับ เรายิ่งตัดเขายิ่งแตกพุ่มขึ้นไปอีกนะครับ
เราก็ตัดเขาครับ ต้นเล็กก็ตัดได้นะครับ
เราไปเตรียมอุปกรณ์ในการชำน้ำกันดีกว่าครับ
ผมอุปกรณ์ก็มี ขวดน้ำเหลือใช้นะครับ แล้วก็ฟองน้ำจากร้าน 20 บาทนะครับ ได้มาเป็นตั้งสูงๆเลยนะฮะ 20 บาท เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพราะว่าเราจะไว้เป็นตัวประคองนะครับ ตัวกะเพราไม่ให้มันจมลงไปนะครับ เราจะตัดอะไรยัดเข้าไปในนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ ครับผมเดี๋ยวนี้เราทำการชำน้ำกะเพรานะครับ กะเพราเนี่ยจะง่ายก็บอกว่าง่ายนะครับ จะยากก็ยากเพราะว่าคือเขาต้องการความสดใหม่มาก ยิ่งเราตัดมาอย่างนี้แล้วเราปักชำน้ำเลยเนี่ย โอกาสงอกจะสูงมากนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ยอดของเขานะครับ เรานับ3ข้อนะครับผม ข้อที่1ข้อที่2และก็ข้อที่3นะครับ เราตัดใต้ข้อที่3นะครับ แล้วเราก็ริดใบด้านข้างเขาออก เพราะตรงนี้จะทำให้เกิดรากแถวๆนี้นะครับผม เราตัดให้ใกล้ข้อนิดนึงนะครับ เป็นอันเรียบร้อยใบก็ไปผัดกะเพรากินได้นะครับ อันต่อมาครับ อันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะต้นเขายังเล็กอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ นับยอดนะครับผมนี่1 2 3นี่มี3ข้ออยู่แล้ว ตัดใบทิ้งเลยครับ 2ข้าง เราก็ตัดใกล้ๆข้อมันนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัวฟองน้ำเนี่ยเอาไว้ใช้แค่ประคองตัว กิ่งกะเพราเองนะครับผม เนี่ยเราก็จุ่มลงไปในน้ำได้เลยครับ ปุ๊บก็จุ่มลงไปเลยครับ เป็นอันเสร็จครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่วันรากเขาจะงอกนะครับ
ผ่านมา 7 วันครับ เราจะเห็นว่าเขามีรากงอกออกมาแล้วนะครับ รากน้อยๆ แต่ก็แข็งแรงนะครับ แกะเขาออกมาดูนะฮะว่าเป็นยังไง ค่อยๆแกะนะครับทนุถนอมนะครับเราดันเขาขึ้นไป จากนั้นเราค่อยๆแกะฟองน้ำออกดู อุ๊ย <laughs> อันนี้รากไม่งอก อีก2อันรากงอกครับ โอ้ยปลูกพร้อมกันบางอันร่องมันไม่งอก แต่ก็เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผมในการงอกเยอะกว่าไม่งอกนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้องที่มีรากไปลงดินกันดีกว่าครับ ครับผมก็เอาใยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวมารองพื้นนะครับผมเพื่อเก็บความชื้นแล้วก็ป้องกันความร้อนจากปูนซีเมนต์ที่บ้านนะครับ จากนั้นผมก็เอาดินกระถางธรรมดาเนี่ยนะครับรวมๆไว้แล้วมาใส่ลงไป จากนั้นก็รดน้ำนะครับให้ดินมันชื้นๆนะครับดินจะได้นุ่มครับผม เอานิ้วนี่แหละครับจิ้มลงไปเลยครับนำร่องนิดนึงจากนั้นเราก็ปลูกน้องได้เลยครับ